A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สอง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม อยู่กับงามและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ย่านที่ขึ้นชื่อเรื่องของอร่อย อย่างย่านตลาดพลู และเราจะพาไปทานขนมไทยที่ร้านนี้เลยค่ะ แม่เจ็งขนมหวานตลาดพลู ร้านแม่เจ็งขนมหวานตลาดพลู ตั้งอยู่ในย่านตลาดพลู ร้านติดถนนเทิดไทย เปิดมาแล้วกว่า แปดสิบเจ็ด ปี หลายคนที่มาตลาดพลู บอกเลยว่าตั้งใจมาซื้อขนมไทยที่ร้านนี้ จะเป็นขนมไทยสูตรโบราณแท้ๆ รสชาติแบบดั้งเดิม ที่ความหวานไม่ได้บาดคอ แต่เป็นความหวานที่กำลังพอดี ที่ร้านแม่เจ็งขนมหวานตลาดพลู จะมีขนมไทยให้เลือกหลากหลายชนิด ให้ได้เลือกซื้อเลือกทาน ไม่ว่าจะเป็นตะโก้ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน เผือกกวน ถั่วกวน ข้าวเหนียวหน้ากุ้ง หน้าปลา หน้าสังขยา ซึ่งข้าวเหนียวมูนของทางร้านคืออร่อยมากๆค่ะ นุ่ม หวาน มัน แต่ไม่หวานมาก เรียกได้ว่ากลมกล่อมสุดๆค่ะ และอีกหนึ่งเมนูขายดีที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือขนมชั้นนุ่มนิ่ม หอมหวาน ละมุนลิ้นมากๆ นอกจากนี้ยังมีอีกหลากหลายเมนูที่ไม่ได้กล่าวมานี้ แนะนำเลยว่าใครที่มาตลาดพลูต้องแวะมาซื้อกลับไปทานกันให้ได้เลยนะคะ ร้านนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะ และทางร้านยังรับจัดขนมสำหรับงานมงคลด้วยนะคะ ร้านแม่เจ็ง ขนมหวานตลาดพลู เปิดทุกวัน เวลา เก้านาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา ในหนึ่งเดือนจะหยุด สี่ วัน ซึ่งหยุดไม่แน่นอน ใครจะไปก็โทรเช็คกันก่อนดีกว่าค่ะ สามารถโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สี่เจ็ดสอง หกสามศูนย์ห้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงขนมไทยโบราณ รสชาติดั้งเดิม ต้องร้านแม่เจ็งขนมหวานตลาดพลู รับรองอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm ค่ะ